ต่อด้วยปราการบุ๊กเซ็นเตอร์จากสมุทรปราการครับ
ร้านประสิทธิ์ศิลป์จากระยองค่ะ
รวมสารสุโขทัยครับ
โอฟาร์มาซีนะครับจังหวัดสระบุรีครับ
อู่พิบูลหัตถกิจจากราชบุรีค่ะ
ไทยนครปราจีนบุรีครับ
ค่อยไม่ใช่อีสานนะครับ
ไม่ใช่เสียงไม่ดัง
แต่มา ชื่อร้านค่อยนะครับมาจากราชบุรีครับ
เทพวิทยาการพิมพ์นครราชสีมาครับ
สุวรรณพาณิชย์จากชุมพรค่ะ
ไทยวารีจากขอนแก่นครับ
สิริพันธ์สุราษฎร์ธานีครับ
ร้านใจสดชื่นจังหวัดเลยค่ะ
อุดมการนะครับอุดมกรประธานโทษครับจากกาญจนบุรีครับ
กรุงทองปัตตานีครับ
ร้านป้าแดงจากกรุงเทพมหานครค่ะ
สุรินทร์สารครับแต่มาจากจังหวัดนราธิวาสครับ
อุไรวันสิงห์บุรีครับ
หจก.ไทยพาณิชย์บุ๊กจากหนองคายค่ะ
บุ๊กเซ็นเตอร์นะครับจากสุราษฎร์ธานีครับ
สยามอักษรกาญจนบุรีครับ
วรุณรุ่งจากบึงกาฬค่ะ
สิริเรียมนะครับจากชลบุรีครับ
อัศวินสิงห์บุรีครับ
นิวบุญส่งบุ๊กจากสงขลาค่ะ
เกียรติสารจากขอนแก่นครับ
หมุยหัวนะครับประจวบคีรีขันธ์ครับ
ร้านป้าหลอกเกรียงไกรจากนครราชสีมาค่ะ
และสุดท้ายนะครับสำหรับรางวัลนะครับถังทองคำ2 สลึงนะครับร้านลัทธิดาบุ๊กสโตร์จากจังหวัดสระบุรีครับ
ผ่านไปแล้วทองคำ2 สลึงอีก50 รางวัลค่ะ
ตอนนี้ก็แจกกันไปร่วม200 รางวัลนะครับในค่ำคืนนี้นะ
ใช่แล้ว
เยอะจริงๆนะครับ
ไทยรัฐเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องแจกไม่แจกจริง
ใจปั้มเราแจกจริงจัดจริง
ใช่ครับ
ใจป้ามเลยนะคะอ้าวมาถึงศิลปินท่านต่อไป
ไม่เป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีครับ
สุภาพสตรีมาค่ะต้องถูกใจอาแน่ๆเลยนะคะ
เลย เป็นใครค่ายไหน
เป็นนักร้องสาวที่กำลังเป็นว่าที่เจ้าสาว
อย่างนั้นเลย
ฮะ
สวย
สวยไหม
เป็นเจ้าหญิง R&B
จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก
สาวลีเดียสรันรัตน์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับ